สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีลูกศิษย์แล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคนครับ <laughs> นี่วันนี้มาสอนนะครับ การแบ่งที่ครับผมนะครับ วันนี้ได้นะครับ ที่ดินขนาดนะครับ กว้าง 43 นะครับ ลึก ไอ้กว้าง 46 ลึก 43 เดี๋ยววันนี้มาสอนการแบ่งที่นะครับ ใครเข้ามาแล้วทักทายนะครับ อาจารย์นิดนึงครับผม ใครมาแล้วทักทายครับผม โอเค ใครมาแล้วเข้ามาแล้วครับผม ทักทายกันนิดนึงครับผม <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับ อาจารย์จะนะครับ มาสอนนะครับ การแบ่งที่ <laughs> พอดีมี FC นะครับ ส่งที่ดินมาบอกว่าอาจารย์ครับช่วยนะครับ แบ่งคร่าวๆให้หน่อยนะครับว่านะครับจะได้ประมาณไหน <laughs> อะไรยังไงนะครับ สวัสดีครับใครเข้ามาทักทายหน่อยครับผมหวัดดีรอบดึกครับผมหวัดดีครับผมหวัดดีพี่นัทครับ โอเค พอดีอาจารย์มาดึกนิดนึงครับวันนี้ <laughs> พอดีไปนะครับธุระมานะครับ อาจารย์ก็เลยไม่กล้านัดว่าจะมาจะไลฟ์กี่โมงนะครับ เพราะว่าบางทีกลัวมาไม่ทัน ก็เลยว่าเดี๋ยวมาถึงบ้านก่อนนะครับ ก็ค่อยไลฟ์นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่แน่นอนที่สุด <laughs> สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะเดี๋ยวสวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วทักทายกันนิดนึงครับ <coughs> วันนี้มาเจอกันดึกนิดนึงนะครับ ดึกเนี่ยดีอย่างหนึ่งนะครับ คือของเราแบบว่าเราเลิกงานแล้ว เราพักผ่อนสบายๆแล้วทีนี้เป็นครับ มาฟังนะครับ อาจารย์ลุงให้ความรู้สัก 10 นาที 20 นาทีเพื่อเป็นไอเดียนะครับ หรือนะครับข้อดีอีกหนึ่งคือคัดกรอง <laughs> คัดกรองคนที่แบบนะสนใจจริงๆนะครับ และยังไม่นอน <laughs> นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้อาจารย์จะมา แชร์ประสบการณ์นะครับพอดี มี FC นะครับส่งนะ ที่ดินมาให้อาจารย์ดูว่าอาจารย์ครับถ้าผมเป็นที่ประมาณนี้นะครับจะแบ่งได้ประมาณไหน <laughs> ก็เลยว่าเดี๋ยวอาจารย์จะสอนในไลฟ์นะครับให้กับนะ FC ให้กับพวกเรานะครับได้นะครับเห็นไปพร้อมกันนะครับ <laughs> สวัสดีครับผมโอเคอย่าลืมนะครับกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นอะไรนะ เป็นค่าวิชาค่าเรียน <laughs> นะ เป็นวิชานะครับ ที่ดินนะครับ กว้าง 46ลึก43อาจารย์เห็นหรือเปล่าไม่รู้สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วนะครับเทสภาพเทสเสียงนะครับให้อาจารย์หน่อยนะครับอาจารย์ดูก่อน โอเคชัดนะครับฉะนั้นนะครับถ้าเรานะครับได้ที่ดินนะครับมาอยู่นะครับ1ผืนนะครับไม่ว่าจะเป็นผืนเล็กผืนใหญ่ขนาดพื้นที่เท่าไหร่นะครับอันนั้นอาจารย์สอนไปแล้วว่าถ้าเราได้โฉนดมานะครับแล้วเราให้วัด <coughs> โฉนดก่อนว่ากว้างยาวเท่าไหร่นะครับกี่เมตรนะครับแล้วเราก็ไปครับ เอามาใส่นะครับ ในกระดาษ A4 ของเราวาดเขียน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 นู่นเขียนนี่เราไม่ต้องกลัวว่ามันผิดหรือมันถูกครับนะวาดไปก่อนเขียนไปก่อนนะครับ เอาหลายๆแผ่นก่อนนะครับแต่ ก่อนที่เราจะวาดจะเขียน เราจะต้องไปครับ ใครติดตามอาจารย์ก่อนที่เราจะวาดจะเขียนจะแบ่งได้เนี่ยเราต้องรู้สิ่งไหนครับผม ลองพิมพ์มาหน่อยนะ <coughs> ก่อนที่จะวาดจะเขียนได้เนี่ยก่อนที่จะแบ่งแปลงเนี่ยนะครับเราต้องรู้สิ่งอะไรเป็นอันดับแรกครับ อาจารย์ดูฝั่งนี้โอเคมานะ ใครตอบได้นะใครตอบถูก ใครตอบได้ก่อนที่เรานะครับจะวาด จะแบ่งแปลงได้เราต้องรู้สิ่ง แรกเลยคืออะไรครับผม ใครตอบได้นะนั่นก็คือแตนแตนแตน <laughs> ไม่มีใครตอบนะหรือว่าบางคนบอกว่าตอบในใจแล้วกันนะครับอาจารย์ผมกลัว พิมพ์ไม่ถูกครับนะเดี๋ยวผมขอตอบในใจได้ไหมครับนะบอกว่าได้ไม่เป็นไรนะครับอาจารย์สมมุติว่าพวกเราตอบในใจแล้วนะครับเราจะต้อง รู้ขนาด ที่ดินที่เราจะแบ่งก่อนครับ <laughs> พี่นัทตอบถูกครับผมนะขนาดพื้นที่ครับนี่ครับเนี่ย พี่นัทนะครับตอบถูกเลยครับเราจะต้องรู้ขนาดก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่รู้ขนาดเนี่ยแล้วเราจะไปแบ่งยังไงล่ะบางทีแบ่งขนาดเล็กเกินไปใหญ่เกินไปนะเราจะต้องรู้ขนาดก่อนว่าเฮ้ยสเปคเนี่ยของเรามันอยู่ตรงนี้นะครับฉะนั้นนะครับเราต้องรู้สเปคก่อน ฉะนั้นสเปคของอาจารย์นะครับอาจารย์ มีนะครับ แบบไว้นะครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับแล้วเราก็ค่อยไปใส่ของพวกเราเอานะครับสเปคของอาจารย์ก็คือนะครับ10 เมตรคูณ 16 ถึง 20มาอันนี้คือด้านหน้านะครับหรืออันนี้10 11 11 11 12 16 ถึง 20 13 16 ถึง 20นะครับหรือ 16 แล้วก็ 14 14 15 นี้ได้นะ อัน 1 2 3 อันนี้จะเป็นบ้านทรงเหมือนกับทรงทั่วไปก็คือทรงได้ฉากได้เหลี่ยมนะครับแต่ถ้าตรงนี้เป็นทรงผืนผ้าหน่อยนะครับคือหน้าบ้านกว้างนะครับของอาจารย์จะมีสเปคในใจทั้งหมด 4 สเปคที่ดินด้วยกันฉะนั้นพวกเราจะต้องไปหาสเปคสาวในใจของเราสเปคหนุ่มในใจของพวกเราว่าเฮ้ยเรามีสเปคแบบไหนนะครับพอเราได้สเปคตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ เก็บไว้นะครับแล้วเรามาดูขนาดที่ดินของเรานะครับที่เราได้นะครับ โจทย์ของเราในวันนี้ก็คือนะครับอันนี้เป็นถนนนะครับ แล้วก็ที่ดินของเรานะครับในวันนี้ เดี๋ยวอาจารย์เอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่พอ สมมุติว่า หน้ากว้างนะครับ46 เมตรนะลึก43นะครับนะ ลึก43ถ้าเป็น พื้นที่แบบนี้ มันจะเหมือนกับไปครับ เกือบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วล่ะนะครับก็คือ46 43เนี่ยนะพื้นที่แบบนี้แบ่งไม่ยาก นะอาจารย์บอกเลยว่าถ้าแบบเนี้ย คุณพี่ครับแบ่งไม่ยากอาจารย์บอกไปเลยนะก็คือพอเราได้สเปคตรงนี้แล้ว เราลองมาแบ่งดูหน่อยนะครับว่านะครับอยู่ขนาดไหน 46 46 เราลองพอ 46 เสร็จปุ๊บ ถนนเราอย่าลืมนะอีกอันนึงก็คือถนนนะครับ ถนนเนี่ยของเราตี6ถึง8เมตรไปนะครับ ถ้าแบบนี้เนี่ยถนนมันต้องอยู่ตรงกลางอยู่แล้วนะครับคงไม่มีใครมาทำถนนตรงข้างฝั่งนี้หรือมาทำถนนตรงข้างฝั่งนี้ใช่ไหม <laughs> ฮะ มีคนจะมาทำถนนฝั่งนี้ไหมแล้วมาแบ่งฝั่งนี้ไหม <laughs> คงไม่มีนะ ถ้าแบบนี้ก็คือเอาง่ายๆเราจะต้องไปครับถนน ตรงกลางนะเราก็ตัดมาแบบง่ายๆเลยฟึบ โอ้โหง่ายมากเห็นไหมอาจารย์บอกว่าถ้าเป็นสี่เหลี่ยมพวกนี้มันง่ายนะพอสี่เหลี่ยมง่ายปุ๊บเอาถนน6มันเหลือ40พอ40ปุ๊บ ข้างละเท่าไหร่ครับข้างละ20จบไหมเห็นไหมก็คือให้เราแบ่งทีละส่วนแบบนี้ก่อนนะ ไอ้ข้างในเราอย่าพึ่งนะครับอันนี้ได้แล้วได้แล้ว20พอ20เสร็จปุ๊บถนนตรงนี้ตรงกลางนะ ตรงกลางนะพอถนนตรงกลางปุ๊บ43 43เสร็จปุ๊บนั่นแสดงว่าเวลารถเลี้ยวเข้ามา ทางนี้จะเป็นถนนใหญ่ถ้าเลี้ยวเข้ามาในโครงการกลายเป็นว่าด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้แล้วนะเราจะต้องไปครับตัดถนนมาฝั่งนี้ ถ้าตัดถนนมา43 43เสร็จปุ๊บของอาจารย์ก็มาดูว่าเฮ้ยสเปคของอาจารย์เนี่ย มัน11ถึง16ถึง20 20ของอาจารย์ได้แล้วอาจารย์ก็ลองมาเป็นครับถ้าเป็น11เมตร11ปุ๊บอาจารย์ก็ลองมาดูที ปึ๊บนี่ฮะแบ่งแบบนี้11 11 11เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย ลืมเดี๋ยวนับก่อน <laughs> สมองไม่ไปนะสมมติว่าอาจารย์บอกว่าเอ้า43ง่ายๆเลย43หาร4สิ ก็ได้เป็นครับ 10.75 10.75 ถ้างั้นบอกว่าอาจารย์บอกเอาไม่เอาเอา11นะบวก11บวก11แล้วก็ลบ43อันนี้อาจจะเป็นไงครับอาจารย์ก็บอกเอา11เมตร11เมตร11เมตรอันนี้10 นะเห็นไหมมันก็จะเป็นครับหลังแรก11 เมตรคูณ20 11 เมตรคูณ20 11 เมตรคูณ20หลังสุดท้าย10 เมตรคูณ20ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะเรานะครับค่อยไปออกแบบนะออกแบบได้ห่างกันนิดหน่อยนะครับแค่เท่าไหร่1 เมตรเองนะครับกลายเป็นไงครับโอเคไหมฝั่งนี้ มาแล้วฝั่งนี้เป็นยังไงมันก็เป็นครับเหมือนกันเลยครับผมเราก็ไปครับเอามาฝั่งนี้เหมือนกัน กลายเป็นว่า ถ้าเรา ทำไซส์นี้ถ้าเราชอบไซส์นี้นะ ก็ได้ไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8 หลัง พร้อมกับสเปคตัวนี้ โอเคไหม นะ ถ้าไซส์นี้แบบนี้8หลังเราก็มองว่าเฮ้ย8หลังตรงนี้ของเรา ทำสเปคนี้ของอาจารย์เนี่ยนะเวลาเราออกแบบนะออกแบบเสร็จปุ๊บถ้าเราแบ่งแบบนี้เอา เราก็ลองแบ่งดูที่เอานะ ระยะล้นบ้านเดียวรอบด้านเลยคืออย่างละ2เราก็7 8 9 10 11ก็หน้าบ้านก็คือได้7 เมตรนะ ไอ้ลึกลงไปเนี่ยนะ มันลึกอยู่แล้วแหละแต่ถ้าลึกลงไปนะ ขนาดที่เหมาะสม ประมาณไม่เกิน9 เมตร9 เมตรถึง10 เมตรนะครับถ้าลึกกว่านั้นก็คือมันก็จะไปโอเวอร์ในเรื่องของค่าก่อสร้างแล้วก็ทำให้ราคาบ้านของเราแพงไปนั่นเองนะครับเอาเป็น9 เมตรแล้วกันนี่ฮะ ปึ๊บเนี่ยครับก็กลายเป็นว่านะ7 คูณ 9นะทีนี้พอ7 คูณ 9เสร็จปุ๊บเนี่ย ไออาจารย์มัน9แล้ว10 11 12 13แล้ว อีก7 เมตรเหลือไว้ทำอะไรด้านหน้าไม่ต้องซีเรียสเราก็ไปครับ ให้ขยับบ้านนะครับเนี่ยไปไว้ด้านหลังนะให้ห่างระยะร่นตรงเนี้ย2 เมตรนะไม่ต้องเอาบ้านของเรามาอยู่กึ่งกลางนะ <laughs> ไม่ต้องเอาบ้านคือมันเหลือ20ใช่ไหมบ้านของเรา9เนี่ยเอามาอยู่กึ่งกลางแบบเนี้ย ไม่ได้นะครับนะ ไม่ค่อยมีคนนิยมทำเขาจะไปครับล่นไปด้านหลังไปถอยไปอยู่ด้านหลังนะแล้วก็ นะให้ระยะล่นอยู่ด้านหลัง2 เมตรพอไอ้ที่เหลือด้านหน้าไปครับปล่อยโล่งไว้เลยนะเพราะอะไรนะครับคือคนไปครับ ทำ ชีวิตประจำวันอยู่ด้านหน้า นะ มากกว่านะครับที่จะอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวนับก่อน สมองไม่ไปมากกว่านะครับเป็นไงครับ อันนี้คือแบบแรก ใครเคลียร์แบบแรกแบบนี้นะ เนี่ยแบ่งง่ายๆแบบนี้ก็เอามาตามสเปค หรือถ้าอีกแบบหนึ่งก็คือเฮ้ยแบ่งแบบนี้แหละ แต่อยากจะเอา 12 ได้ไหม ฝั่งนี้เราก็เอาไปครับ อาจจะเป็นนะครับ เรามาเอาเป็นหาร 12 ก็ได้ครับนะก็เราลองมาแบ่งดูครับ ตามของเราได้เลยครับ ไม่มีปัญหาครับ12 12 36 36 ลบ ถ้าเรามาแบ่ง 12 นะครับ12 12 12 แล้วตรงนี้มันก็จะเหลือ 7 แบบนี้เราลองแบ่งไป เฮ้ย 7 นี่มันไม่พอเนี่ย เราอาจจะ ปรับตรงนี้มาปรับตรงนี้มา ก็จัดกันไป ขยับขยื่นไปได้เลย ขอแต่ว่าให้เราไปครับ รู้ขนาดแล้วก็ รู้ว่ามันจะออกมาประมาณไหนก่อนนะครับ เราก็ใส่ไปเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้นะครับ แบบแรกนะ โอเคนะแบบอันนี้คือแบบแรกที่อาจารย์ จะแนะนำนะครับ ทีนี้อีกแบบหนึ่งนะปั๊บมาแบบนี้ถนนเหมือนกันนะครับ บางคนแบบว่า พอ อะไรนะพอทำไปทำมาเริ่มเก่งแล้วเริ่มติดตามอาจารย์รุ่งแล้วเริ่มเก่งแล้วนะครับโอเคนะครับทีนี้มาแบบที่สองดูนะครับ แบบที่สอง เราก็เอา เป็นถนนตัดตรงกลางเหมือนเดิมนี่ฮะตัดตรงกลางเหมือนเดิมนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไซส์เนี้ยมันจะต้องทำถนนตรงกลางอยู่แล้วนะครับ จะมาทำถนนซ้ายขวาไม่ได้นะครับเราลองมานะครับเอาอันนี้6เมตรเหมือนเดิมนะ อันนี้20 20นี่เราลองแบ่งตัวนี้แบ่งตัวนี้เอามาครึ่งหนึ่งก่อนได้ไหม อันนี้มาครึ่งหนึ่งเพราะว่ามัน20เนี่ยเราก็แบ่งอันนี้เป็น10อันนี้เป็น10ก็ได้อันนี้เป็น10อันนี้เป็น10นะพอ10เสร็จปุ๊บ เราก็นะตัดครึ่งมาปั๊บ เห็นไหมครับ มันก็ได้10แล้วไอ้ความลึกตรงนี้นะครับเราก็มาลองดูที่ว่าถ้าเป็นความลึกตรงนี้ถ้าเราเป็น16เมตรนะครับ ถ้าเราเป็น16เมตรเสร็จปุ๊บเนี่ย16เมตรเนี่ยเราจะเหลือเท่าไหร่นะครับ 43 ลบ 16 ก็จะเหลือ 27 นะ พื้นที่ตรงนี้นะ จะเหลืออยู่ 27 เมตรนะ27 เมตรเราลองมา หาร 2 ดู จะได้ 13.5 13.5 เราก็โอเค มาเข้าตรงนี้ 13.5 ก็ปั๊บมา กลายเป็นว่า 13.5 13.5 13.5 13.5 เอ้ยโอเคนะ นี่ แบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นถนน นะเป็นถนน <laughs> เดี๋ยวปิดถนนท้ายสุด ยังไงครับโอเคนะ ผมปิดท้ายสองหลังเอาพื้นที่ ออกมาหลัง ข้างละ3 เมตรครับอาจารย์โอเคนี่สมมุติว่านะครับเวลานะครับอันนี้มาปุ๊บเราก็เป็นครับก็ปิดท้ายนะแบบนี้นะครับ ได้เราก็เป็นครับตัวนี้เป็นตัว L ตัวนี้เป็นตัว L ได้ครับหรือนะครับ เราจะปิดแบบ เอาฝั่งเอาหมายเลขเนี้ยมาสุดนี้ก็ได้นะครับก็คือเอาเป็นแบบนี้ มาให้บ้านหลังนี้ก็ได้หรือบ้านหลังนี้ก็ได้หรือเราจะแบ่งนะครับ ให้มันได้เท่ากันแบบนี้ได้นะครับแล้วด้านหลังตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเราก็นะครับ จะแบ่งฝั่งเดียวนะครับหรือว่าจะแบ่ง ให้อันนี้มาเป็นตัว L แบบนี้ก็ได้นะอันนี้คือนะครับ เป็น2แบบที่อาจารย์แนะนำนะครับหรือนะครับถ้าเกิดว่า อาจารย์จะให้นะครับ ข้อคิดก็คือ เราจะต้องดูนะครับแบบบ้านของเราที่จะมาใส่ตรงนี้นะครับว่าของเราแบบบ้านเนี่ยจะมาใส่ตรงไหนแล้วให้เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับขึ้นปรับลงปรับซ้ายปรับขวาแล้วมันก็จะไหมครับก็จะให้มันลงตัวนั่นเองนะครับ อันนี้คือ อาจารย์สอนเป็น ไกด์ไลน์ว่าถ้าเป็นที่ของอาจารย์อาจารย์จะเอาแบบนี้มาลงนะครับถ้าเป็น10คูณอันเนี้ยมันจะเป็น2นอนนะครับพวกนี้จะเป็น2นอน แต่ถ้าพวกนี้จะเป็น3นอนนะครับ3นอน ฉะนั้นเราก็ต้องไปดูอีกอันนึงว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยเขาต้องการ2นอนหรือ3นอนถ้าบางคนบอกว่าต้องการ2นอนหมดเลยเราก็มาเลือกเอาแบบนี้ แต่ถ้าบางคนบอกว่าต้องการ3นอนเราก็มาลองแบบนี้ลองปรับขยับกันดูหน่อยสิ ว่าจะให้มันเท่ากับ3นอนขนาด3นอนของเราเท่าไหร่เราก็ปรับกันมาหรือจะรวมมิตรกันเลยว่าโครงการของเรามีทั้งหมด2นอนแล้วก็3นอนก็จัดแบบนี้นะครับ แบบที่2บ้าน4หลัง หันหน้าออกจะได้ราคาดีไหมครับอาจารย์ แบบที่2บ้าน4หลังนี่ฮะ4หลังใช่ไหมครับ หันหน้าออกจะได้ราคาดีไหมครับ เดี๋ยวนะ อาจารย์ดูก่อนว่าตรงไหน แบบที่2น่าจะเป็นแบบนี้บ้าน4หลังนี่นะ4หลังหันหน้าออกจะได้ราคาดีกว่าใช่ไหมครับโอเคใช่ครับสมมุติว่านะอันนี้เป็นถนนนะเป็นถนนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นถนนแบบนี้ เป็นครับความสะดวกสบายก็คือรถเข้ามาตรงนี้ รถเข้ามาตรงนี้ ด้านหน้าตรงนี้ไม่ว่าเราจะแบ่งขนาดไหนเป็นครับ ราคาจะต้องสูงกว่า อยู่ด้านหลังนะคือเพราะว่ามันมีจุดเด่นคือเราหันหน้าออกไป นะแต่ถ้าเกิดว่า ทุกหลังหันหน้าเข้าโครงการแบบนี้หมดเลย นะก็อาจจะ ราคาต่างกันอยู่นิดหน่อยหรืออาจจะเท่ากันก็ได้ถ้าแบบนี้นะก็คือเป็น2ช้อยราคาขายเท่ากันหรือกับ2อันนี้นะ ขายอาจจะแพงกว่าเขาอยู่หน่อยนึงนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้4หลังนี้ ต้องแพงกว่า พวกหลังด้านในอยู่แล้วครับห้ามเสมอกันนะครับเพราะว่าเขาได้พื้นที่ดีกว่าเข้าออกง่ายกว่านั่นเองครับ <laughs> ขอบคุณพี่นัทครับผมที่ถามนะครับ ผมปิดท้าย2หลังเอาพื้นที่ออก มาข้างละ 3.5 เซนครับปิดท้ายถนนยังไงนี่ครับเนี่ยอาจารย์ปิดท้ายให้ดูเรียบร้อยแล้วนี่ครับนะฉะนั้นนะอันนี้ก็จะเป็นนะครับไกด์ไลน์นะครับให้กับนะพวกเรานะครับเมื่อเห็นที่ดินให้เราสามารถที่จะแบ่ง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 นะครับแล้วก็นะครับเอาไปทำได้นะครับแล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่าเรา แบ่งแล้ว เฮ้ยแบ่งแล้วเนี่ยมันไม่ได้โฉนดมันออกมาเป็นใบแล้วทำยังไงนะ ทำยังไงครับสมมติว่าถ้าแบบว่าเราแบ่งที่แปลงนี้แล้วนะ ถ้าเราแบ่งที่แปลงนี้แล้ว สองแปลงแล้วแต่ว่า เราอยากจะได้ขนาดที่มันใหญ่ขึ้นทำยังไงครับ ใครตอบได้ ช่วยอาจารย์หน่อย <laughs> แบ่งเป็นโฉนดออกมาเรียบร้อยแต่เราอยากจะได้พื้นที่ เพิ่มขึ้น เราต้องทำยังไงครับผม ใครตอบได้ใครตอบได้ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก นะเพราะว่ามันเคยมีนะแบบคือเราแบ่งไปแบ่งอาจตอนนั้นเราจะไม่รู้แต่ว่ามันมามีการสับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับคือวิธีที่เราจะทำก็คือนะครับให้เรานะครับไปรวมโฉนดนะครับแล้วก็แบ่งใหม่ ได้เลยนะครับอันนี้คืออาจารย์แค่ยกตัวอย่างนะว่า เราแบ่งผิดเราแบ่งแล้วไม่ชอบก็คือเราไปครับไปรวมโฉนดแล้วก็แบ่งได้เลยครับไม่ได้ยากนะครับ โอเคไหมแต่เราจะเสียเงินอีกรอบหนึ่ง <laughs> เขาก็จะต้องแบบนะครับรวมก่อนแล้วก็มารางวัดใหม่ก่อนนะครับนะอย่างน้อยๆก็มี 6,000 นะเตรียมไว้เลยนะแล้วก็ระยะเวลาเราก็จะไปครับยืดในการก่อสร้างออกไปอีกนั่นเอง <laughs> นะ พี่นัทบอกว่า ทำบ้านแฝดไปเลยไหมครับอาจารย์นะครับ พี่ กมลรัตน์บอกว่ารวมโฉนดนะแบ่ง รวมโฉนดแบ่งแยกใหม่โอเคขอบถูกต้องครับผมนะครับ วัดใหม่ได้เลยครับนานที่สุดใช่พี่นัทครับนานแล้วก็เสียเวลานะครับฉะนั้นเราเลยกลายว่าเวลาเราจะแบ่งหรืออะไรเนี่ยให้เรานะครับสำรวจตลาดให้ดีก่อนแล้วก็ ดูแบบของเราให้ดีก่อนนะครับเพราะว่ามันจะพอเราไปแบ่งชั่วชั่วชั่วแล้วเนี่ยมันจะมา เอาไปรวมแล้วมาแบ่งใหม่เนี่ยมันนานนะฉะนั้นของอาจารย์เนี่ยจะให้ ความสำคัญในการแบ่งที่มากๆฉะนั้นเวลาที่อาจารย์สอนนะครับ สอนนักเรียนเนี่ยอาจารย์จะสอนการแบ่งที่ก่อนอันดับแรก อันอื่นอย่าเพิ่งพูดถึงเอาแบ่งที่ก่อนวัดโฉนดให้เป็นก่อนแล้วก็แบ่งที่อ่อน เพราะว่ามันจะเป็นครับ เป็นจุดเริ่มต้นของเรานะถ้าเราแบ่งพลาดหน่อยนึงก็คือรวมได้แต่ว่ามันนานนะครับมันทำให้เรา ช้านะครับเสียเวลาแล้วก็เสียเงิน <laughs> นะรางวัดนี่แหละนานสุดครับผมโอเคนะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับความรู้นะครับให้พวกเรานะครับแคปหน้าจอตรงนี้ไว้หรือใครนะครับ ไม่เข้าใจก็สามารถที่จะนะครับวนมาดูซ้ำได้เพราะว่าของอาจารย์ไม่ได้ลบนะครับเพื่อที่จะให้พวกเราเอาไปลงมือทำแล้วก็พวกเราเป็นเจ้าของโครงการนะครับกันทุกคนที่ลงมือทำนะคนที่ไม่ลงมือทำเนี่ยไม่ได้เป็นแน่นอน <laughs> นะโอเคนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรบกวนเวลานอนของพวกเราครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม